ไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้ นี่ผมใช้ mix ตัวเล็กๆนะครับฮอตมากเลย แต่เดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นนะครับ คอสทาดา สามทาง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ประหยัดงบด้วยนะครับ ขายตรง <laughs> สวัสดีครับ Hippo Audio เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับอีกชุดหนึ่งนะครับ มันๆเลย ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นชุดแปดคูณแปดนะครับ สเกลงานขนาดนี้นะครับ เราใช้งานได้หลากหลายมาก เรามาดูชุดเครื่องแต่งกันดีกว่า นี่ครับ ตัวขายดีของร้านเลยนะครับ My เอ็น พี อี ดี แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ในเซตนี้นะครับ เราจะใช้แบบนี้นะครับ ด้านนี้นี่ขับเสียงกลาง อีกฝั่งด้านนี้ขับเสียงเบสนะครับ ก็จะเป็นการ balance amp ไปนะครับผมตัว cross เนี่ยใช้เป็น สาม ทางนะครับของทาดาเลย อี คิว My เอ็น พี อี แล้วก็มาไฮไลท์เลย ไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือทาดาแฟนซีหก ราคานะครับ สองพันแปดร้อย บาท แต่ช่วงนี้นะครับ บริษัทเขาทำโปรโมชั่นเหลือแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ผมใช้ mix ตัวเล็กๆนะครับ กับ system ขนาดนี้เลย ประหยัดงบด้วยนะครับ แล้วคุณภาพเสียงใช้ได้เลย ฟังเลยครับ
ตอนแรกเริ่มไอ้ว่าดูดีไอ้เหมือนบ่มีพิษภัย อายทำท่าคือคนมีใจ เป็นห่วงเป็นใยจนน้องตายใจแต่ภายใต้ไม่น่าใสใสอายนี่คือจังสาตา
นี่คือเปิดยังไม่ถึงครึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมเปิดหนักกว่านี้ เดี๋ยวจะมีตำรวจจะมาเยี่ยมนะครับ เราก็เปิดพอประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากอ่านหนักกว่านี้ ซื้อไปเล่นได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ทำเหมือนจอร์จขายตรง <laughs> ถ้าเกิดลูกค้าสั่งซื้อช่วงนี้นะครับ พิเศษเลย คอสทาดา สาม ทางนะครับ ตัวนี้เนี่ยมูลค่านะครับ ลูกค้าสามารถเช็คใน Lazada ได้ตัวหนึ่งอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ mix แฟนซีหก ตอนนี้แลกซื้อคอสทาดาในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โคตรคุ้ม ต้องบอกก่อนนะครับ ของมีไม่เยอะ ตัวนี้ผมมีให้แค่ สามสิบ เครื่องเท่านั้น โปรโมชั่นผมเนี่ยเริ่มวันนี้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้นะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คอร์สหมดโปรหมดนะครับผมซื้อได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะมาที่หน้าร้านโดยตรงเลยก็ได้ Facebook ก็ได้ Lazada ก็ได้ Shopee ก็ได้ เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ร้าน Hippo Audio เรามีทุกช่องทางนะครับ หรืออยากได้ด่วนๆเนี่ยครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ตามนี้เลยครับ ติดต่อทางทีมงานเราได้ทุกช่องทางนะครับ ใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เด็ดมากจริงๆสำหรับโปรโมชั่นนี้ ผมมีฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ